สวัสดีครับ ActionGear Asia นะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับเจ้าตัว Canik TP9 DA สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เป็นปืนจากทางค่าย Canik ประเทศตุรกี เป็นปืนพก full size ลำกล้อง สี่จุดศูนย์เจ็ด นิ้ว ใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร ก่อนจะไปลงลึกรายละเอียดอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาเปิดกล่องกับเจ้าตัว canik tp9 da กระบอกนี้กันก่อนดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรมาให้กันบ้าง โอเค เรามาเปิดกล่องรับชมกับเจ้าตัว canik tp9 da กันดีกว่านะครับ ก็เจ้าตัว Canik รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล่องพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เมื่อเราเปิดมาก็จะพับกบพบกับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับผมเขาจะให้แส้ทองเหลืองกับตัวแท่งแยงสำหรับใส่ผ้าเช็ดลำกล้องมาด้วย อันนี้ก็จะมีเอกสารมี คู่มืออาวุธปืนนะครับ โอเค เมื่อเราเปิดมาในส่วนของ อุปกรณ์ปืนที่ให้มากันดีกว่านะฮะก็จะพบกับเจ้าตัว canik tp9 da กระบอกนี้อยู่ในซองปืน อันนี้เขาให้ซองแบบ Kydex มาด้วยนะฮะ ซองมาจะมาปรับฟิตนิดนึงนะผมปรับ rotation เพิ่มได้นะครับผมเป็นแบบสไตล์แพนเค้กนะฮะ ง้างเสียบเข็มขัดใช้งานง่ายนะครับผมใช้แข่งได้ใช้ สำหรับใช้งานเบื้องต้นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร เก็บเสียบเข้าไปก่อนนะฮะอันนี้เขาจะให้ตัว back strap สำหรับปรับเสริมมาด้วยสำหรับคนที่มือค่อนข้างใหญ่ อันนี้จะเป็นเบอร์ M นะผมก็จะค่อนข้าง ใหญ่กว่าตัวเบอร์มาตรฐานนิดนึงนะผมเท่าที่ผมดูนะฮะ ขนาดไซส์มันจะค่อนข้างใหญ่กว่า อันนี้สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนเสริมอีกตัวนะครับผมเป็นแมกกาซีนสำรอง มาพร้อมกับตัวช่วยบรรจุกระสุนนะครับผมใส่กระสุนเข้าไปแล้วก็เอาตัวนี้ กดช่วยนะทำให้ลดการเจ็บมือเจ็บนิ้วหรือว่าผู้หญิงหรือว่าบางคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องนิ้วมือในการกดบรรจุเนี่ยตัวนี้มันก็พอช่วยได้นะฮะ แถมกล่องของทาง Canik เนี่ยเขาทำการคัดมาระดับหนึ่งแล้วด้วยก็คือถ้าเกิดว่าเรามีแมกกาซีนสำรองอะไรพวกนี้นะครับผมเราสามารถดึงโฟมตัวนี้ออกมาได้แล้วก็ใส่มีช่องใส่แมกกาซีนเสริมอื่นๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่าตัวกล่องพร้อมใช้งานนะครับผมสามารถใช้งานเป็นกล่องเก็บปืนกล่องนำพาปืนได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผมของ การเปิดกล่องกับเจ้าตัว Canik TP9 DA กระบอกนี้โอเคหลังจากเปิดกล่องรับชมกับเจ้าตัว Canik TP9 DA กระบอกนี้กันไปแล้วนะครับเอาล่ะผมจะมาพูดถึงจุดดีจุดเด่นของเจ้าตัวปืนกระบอกนี้กันสักหน่อยดีกว่าโดยเจ้า TP9 DA กระบอกนี้ระบบปืนมันเป็นระบบเข็มพุ่งแต่เป็นระบบเข็มพุ่งแบบ Double Action และ Single Action โดยทาง Canik นะครับได้ทำการซื้อสิทธิบัตรจากบริษัท Walther เยอรมันโดยไม่ว่าจะเป็นปืนรุ่นเก่าหรือปืนรุ่นใหม่นะครับผมที่เป็นลักษณะระบบเข็มพุ่งเนี่ยของทาง Canik เขาจะซื้อสิทธิบัตรของทาง Walther เยอรมันไปใช้งานแต่กระบอกนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมตัวปืนกระบอกนี้มันนำระบบของ Walther p เก้าสิบเก้า ในตำนานมาใช้โดยจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับผมของเจ้าตัวปืน Walther p เก้าสิบเก้า นั่นก็คือเป็นปืนระบบเข็มพุ่งที่สามารถยิงได้ทั้ง Double Action และ Single Action โดยมันเป็นระบบเข็มพุ่งแบบ Double Action ยังไงโอเคผมจะมาอธิบายกับเจ้าตัวปืน Canik TP9 กระบอกนี้กันก่อนโดยปืนนะผมนัดแรกนะฮะเมื่อเราทำการเหนี่ยวไกไปนะผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบ Double Action นะฮะ แต่หลังจากเหนี่ยวไกนัดแรกไปแล้ว ปืนทำการ cycle นะครับนัดต่อไป ไกมันจะเป็นแบบ Single Action นะแล้วเราสามารถเหนี่ยวไกในระยะที่สั้นและคมลงได้ โดยเจ้า TP9 DA กระบอกนี้นะครับโดยระบบการทำงานของตัวปืนนะครับผมเมื่อ เราทำการ ใส่แม็กนะครับผมทำการขึ้นลำไปแล้ว ตัวไกนะผมจะเห็นได้ว่าตรงจานท้ายนะผมตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเขาเรียกไงนะ firing pin indicator นะผมมันจะแจ้งเตือนว่าเข็มได้ถูกง้างมันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการเหนี่ยวไกนะครับผมเรากดไกไปเพียงนิดเดียวนะผมตัวเซียมันจะ drop เข็มลงมาแล้วปืนมันก็จะลั่นออกไปแต่ถ้าเกิดว่ามันพรุบหายไปแบบนี้นะครับนั่นหมายถึงว่าเข็มไม่ถูกง้างเราจะทำการง้างเข็มได้ก็คือเราทำการเหนี่ยวไกนะครับผมไม่เห็นนะครับผมเหนี่ยวไกรองทาวเวลมานะครับผมตัว firing pin นะผมมันจะถูกง้างถูกง้างมาเรื่อยๆนะผมถูกง้างมาเรื่อยๆจนถึงระยะลั่นแล้วก็ ปืนก็จะทำงานออกไปโดยตัวปืน Canik TP9 นะผมเมื่อทำการเข็มถูกง้างขึ้นแล้วเราสามารถทำการลดเข็มแทงชนวนได้โดยระบบมันจะเหมือนกับเจ้าตัว Walther p เก้าสิบเก้า เลยนั่นก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ข้างบนสไลด์แบบนี้นะฮะ เราทำการกดปุ่มตรงนี้นะผมลงไปตรงๆทำให้ปืนกระบอกนี้เมื่อเราทำการขึ้นลำนะครับผมมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้วเราทำการกดปุ่ม เพื่อทำการลดเข็ม เมื่อเราต้องทำการยิงในนัดแรกนะผมปืนกระบอกนี้มันจะกลายเป็น double action นะผมมันจะมีระยะเหนี่ยวไกนิดนึงนะผมแต่เมื่อเราเหนี่ยวไกนัดแรกไปแล้วนะผมนัดต่อๆไปก็กลายเป็น single action จะเห็นได้ว่าไกมันหุบอยู่ในลักษณะ single action นะครับเมื่อเราต้องทำการอาอยากเก็บปืนปลอดภัยนะผมพก conceal หรือต้องการเก็บปืนให้มันกลับไปอยู่ในลักษณะ double action เนี่ยเราก็ทำการกดปุ่มด้านบนนะครับผมเมื่อเราทำการกดปุ่มด้านบน ตัวไกก็จะดีดกลับมาในตำแหน่ง double action อีกอย่างหนึ่งนะผมเมื่อเราทำการขึ้นลำในนัดแรกนะผมบรรจุกระสุนขึ้นไปนะครับผมทำการขึ้นลำไปเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าไกมันอยู่ในตำแหน่ง double action ใช่ไหมฮะแต่ว่าในช่วงแรกนะครับผมเข็มถูกง้างเรียบร้อยแล้วในช่วงแรกอันนี้นะครับผมมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยนะครับผมก็คือเรากดมาปุ๊บมันจะวืดมาเลยนะครับผมแล้วมันจะไปหยุดในตำแหน่งที่ single action แบบนี้นะฮะเหนี่ยวนิดเดียว ปืนทำงานทันที อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด่นเลยนะครับของเจ้าตัว Canik TP9 DA กระบอกนี้รุ่นนี้นะครับเอาล่ะเรามาพูดถึงจุดเด่นระบบการทำงานของในตัวปืน Canik รุ่นนี้กันไปแล้วนะเดี๋ยวพามาชมกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Canik TP9 DA กระบอกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะผมหลังแล้วก็หลังจากที่ผมได้ลองยิงไประดับหนึ่งนะผมผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเจ้าตัวปืนกระบอกนี้โอเคพามาชมในส่วนของสีสันภายนอกก่อนดีกว่านะผมตัวสไลด์เนี่ยทำสีมาค่อนข้างสวยงามนะครับสีดำ matte black เรียบเรียบเลยนะผมดูเป็นหน้าตาจริงๆมันดูเป็นปืนที่แบบบ้านๆมากนะผมเป็นปืนแบบสีดำดาดๆนะดำแบบดำหมดเลย ไม่มีสีอะไรตัดออกมาเลยนะครับคือเป็นปืนที่แบบดูเป็นปืนปืนจริงๆนะกระบอกนี้ สีดำด้านสวยนะครับไม่สะท้อนแสงใดๆทั้งสิ้นลาย checker มีแค่ทางด้านหลังนะครับผมไว้สำหรับดึงสไลด์นะครับผมจะได้นะถ้าเกิดว่ามันมีด้านหน้าสักหน่อยไว้สำหรับแบบอ่า press check หรือว่าดึงสไลด์ด้านหน้าเนี่ยมันจะแบบโอ้ยมันจะค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะแต่แบบนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรนะครับผมดึงได้ง่ายนะฮะในส่วนของศูนย์ปืน ศูนย์ปืนของ Canik TP9 DA กระบอกนี้ทำเอาค่อนข้างผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึง คือปืนตัวนี้นะครับเขาให้ศูนย์เล็งของ Warren Tactical มาเลย โดยตัวนี้จะให้ด้านหลังแบบทึบมาส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบแต้มจุดสีขาวไว้ เป็นศูนย์จุดขาวธรรมดานะครับ ไม่เรืองแสงไม่ทริเทียม ไม่ fiber optic อะไรทั้งสิ้น คือมันเป็นศูนย์ต่อสู้สไตล์บ้านๆเลย แต่ว่าเป็นศูนย์ที่ดีนะฮะ โดยเฉพาะมันเป็นศูนย์ของทาง Warren Tactical โดย Warren Tactical เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตศูนย์ปืนคุณภาพยอดเยี่ยมระดับโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปืนใช้งานต่อสู้หรือว่าศูนย์ปืนที่ใช้ยิงแข่งขันของนักกีฬาระดับโลกเนี่ยเอาแบรนด์ Warren เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งเลยที่นักกีฬาหลายคนเนี่ยยอมรับว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆ ศูนย์โอเคดีนะครับผมเป็นศูนย์หลังรูปตัว U ศูนย์หน้าแต้มจุดขาวเอาจริงผมมองว่าไม่ได้เล็งยากอะไรขนาดนั้น เอาจริงเล็งง่ายกว่าปืนหลาย ๆ แบรนด์ที่ผลิตออกมาที่มันราคาสูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะแค่ว่าเสียดายตรงด้านหน้ามันเป็นแต้มจุดขาวเฉยๆถ้าเป็นแบบ night sight ด้วยเนี่ยผมมองว่าเอ้ยมันน่าจะ ค่อนข้างดีกว่านี้ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่ดีมากนะผมลองยิงดูเนี่ยเป็นศูนย์ที่จับเป้าได้ค่อนข้างเร็ว เล็งได้ง่าย ผมลองใช้งานอยู่แป๊บหนึ่งนะผมก็ไดไฟแล้วก็ลองทดสอบยิงนะผมเพียงแป๊บเดียวนะผมกระบอกนี้เรียกได้ว่าศูนย์มันเข้าตาผมได้เร็วมากๆเลย มาพูดถึงในส่วนของเฟรมปืนกันดีกว่า ตัวนี้เป็นเฟรมแบบโพลิเมอร์นะครับทางด้านหน้าจะมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมพิเศษมาให้ด้วยนะครับผมก็สามารถใส่กับเป็นราง Picatinny นะผมก็สามารถนำพวกไฟฉายเลเซอร์อะไรก็ตามแต่มาติดเข้าไปได้นะผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะผมมาติดตั้งเข้าไปแล้ว ส่วนของด้ามจับนะครับผมมองว่าปืน Canik เนี่ยเป็นปืนที่จับแล้วรู้สึกค่อนข้างสบายมากๆนะฮะถึงองศาปืนมันจะรู้สึกว่ามันแอบสูงไปนิดนึงนะผมเวลายิงช่วงแรกๆนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชินเนี่ยจะรู้สึกว่าปืนมันแบบแอบ snappy นิดนึงนะผมปืนดิดดิ้นหน่อยนะผมแต่พอชินมือแล้วจับล็อกเนี่ยเป็นด้ามจับที่จับแล้วค่อนข้างสบายมากๆลาย checker นะที่ด้ามก็จับได้ค่อนข้างสบายนะผมไม่คมเกินไปไม่ลื่นจนเกินไป แถมมีลาย checker ทางด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งลาย checker ตรงนี้นะผมเขาเรียกเป็นอ่าเหมือนเป็น memory pad นะผมก็คือเวลาเราจับปืนเนี่ยเวลาวางนิ้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ลื่นนะผมแล้วเวลาเราจับ grip เมื่อเราสัมผัสโดนเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเราจับ grip ได้ถูกต้องตลอดเวลา อันนี้เขาก็มีมาให้หลายตำแหน่งนะผมอยู่ที่จะเลือกจับอะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ลาย checker ด้านหน้าแบบนี้เนี่ยเอาจริงผมค่อนข้างชอบนะผมผมอยากให้ปืนทุกกระบอกควรมี ติดวางมาเลยนะครับผมเวลาจับรู้สึกว่ามันค่อนข้างกระชับขึ้นด้วยกรงไกนะผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างใหญ่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคนมือเล็กมือใหญ่นะผมคนนิ้วอ้วนใส่ถุงมือนะผมก็สามารถ นำนิ้วเข้าไปในกรงไกได้อย่างไม่ลำบากอะไร ด้านหลังของตัวด้ามนะครับจะมีจุดหมุดสำหรับยึดกับเจ้าตัวแผ่นหลังที่เราสามารถเปลี่ยนได้ โดยตรงนี้เขาเว้นช่องไว้ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ ตามที่ผมเข้าใจนะ อาจจะถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะ ก็คือปืนตัวนี้เขาออกแบบมาเป็นปืนสไตล์แบบ duty ตรงนี้ผมมองว่าเขาน่าจะแบบสามารถเรา ใช้เชือกพาราคอตหรือว่าตะขอเกี่ยวเข้าไปนะครับ สามารถทำสายกันตกเวลาพกปืนอย่างนี้ไว้ได้ ก็เอาจริงมันก็เป็นปืนที่ออกแบบมาสำหรับใช้งานในงานภาคสนามสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะผมปุ่มปลดแมกกาซีนตัวนี้เขาให้เป็นน่าจะเป็น small size นะ เพราะว่าตามที่ผมลองจับจับดูเนี่ยคือมันเป็นปุ่มปลดแม็กที่ค่อนข้างเล็กกว่า Canik รุ่นอื่นๆที่ผมเคยลองจับมาเลย แต่จริงๆใช้งานยากไหมผมมองว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมเนื่องจากด้ามของ Canik เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะผมผมเป็นคนมือไซส์ S นะผมผมจับนะผมปลดแม็กก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ เอาจริงถ้าเกิดว่าวางมือดีๆเนี่ยผมไม่ต้อง regrip เลยนะผมผมสามารถปลดแมกกาซีนออกมา ง่ายเลยนะฮะแต่ว่าพอยิงจริงเอาจริงมันก็อาจต้อง regrip นิดนึงแต่ว่าถือว่าน้อยน้อยกว่าปืนหลายๆแบบที่ผมเคยลองจับแถมปุ่มแมกกาซีนเราสามารถสลับซ้ายสลับขวาได้ด้วยสำหรับคนถนัดมือไหนก็แล้วแต่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เกือบลืมพูดถึงคันค้างสไลด์คันค้างสไลด์ของเจ้าตัว tp9 da กระบอกนี้เรียกได้ว่าเป็น ผมทั้งชอบและไม่ชอบก็คือมันค่อนข้างเรียบดีมากนะครับผมมันดูทำให้แบบปืนค่อนข้างดู low profile ผมขอถอดไฟฉายออกสักนิดก่อนให้ดูนะครับโดยคันค้างสไลด์นะครับผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเรียบเล็กเนียนมากๆเลยนะครับผมให้ดูนะครับผมไม่มีการยืดออกมาจากตัวปืน โดยข้อดีอย่างหนึ่งของคันค้างสไลด์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานปืนกระบอกนี้นะผมใส่ไว้ในกระเป๋าหรือว่าแบบเราพกแบบ conceal carry เมื่อเราชักออกมาเนี่ยจุดที่มันจะสะดุดกับของต่างๆเนี่ยทำให้ปืนมันติดเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก แต่สำหรับการใช้งานนะครับผมก็คือถ้าเราค้างสไลด์เนี่ยรู้สึกว่ามันจะช่วงแรกอ่ะมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชินนิดนึงนะครับผมก็คือ เราต้องกดให้มันถูกจุดจริงๆนะครับผมแล้วมันถึงจะสามารถค้างสไลด์ได้ แต่สำหรับการปลดสไลด์นะครับผมใส่ magazine เข้าไปนะผมผมว่าปลดไม่ยากนะครับผมปลดไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าค้างมันแอบยากไปนิดนึงนะผมเนื่องจากคันค้างสไลด์มันค่อนข้างเรียบ แต่ผมมองว่าโอเคนะฮะก็มันดูไม่เทอะทะดีนะครับผมดูเรียบๆไปกับตัวปืนเลย อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นปืนที่ดู standard standard เป็นปืนที่แบบเรียบๆบ้านๆมากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแบบภายนอกรวมๆนะครับกับเจ้าตัว Canik tp9 da กระบอกนี้ มาพูดถึงการใช้งานของมันสักหน่อยดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมแอบเซอร์ไพรส์กับเจ้าตัว canik tp9 da กระบอกนี้ก็คือเรื่องไก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Double Action และ Single Action ไก Double Action กระบอกนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ด ปอนด์แต่ว่าเป็น Double Action ที่ลื่นมากๆ ไกแบบ Double Action นะครับผม ทำการลดนกก่อนนะฮะ เหนี่ยวไกนะผมจะเห็นได้ว่าไกมันค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะ จุดสะดุดแทบไม่มีเลยนะผม เพราะว่าอย่างหนึ่งภายในนะผมระบบกลไกของตัวปืน Canik เนี่ยเขาทำการเหมือนขัดลื่นชุบนิกเกิลมานะผมทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างลื่นมากๆนะผมเหนี่ยวไม่ยากนะเหนี่ยวในนัดแรกไม่ยากยิ่งถ้าเป็นในไกซิงเกิลนัดต่อไปเนี่ยคือแบบทำให้ปืนกระบอกนี้ยิงได้ค่อนข้างเร็วสุดๆไปเลย ในส่วนของไก double กันไปแล้วเรามาดูกันที่ไกซิงเกิลกันดีกว่านะผมสำหรับไกซิงเกิลนะผม ระยะช่วง planar เพียงนิดเดียวนะผมกดลั่นลื่นและคมมากๆในส่วนของ reset นะครับผมมาดู reset นะฮะ reset ไก สั้นสุดๆนะผมเหนี่ยวต่อ เหนี่ยวต่อได้อย่างรวดเร็วเลยอันเนี้ยที่ผมแอบตกใจมากคือปืนมันแบบหน้าตาบ้านๆมากแต่ว่าไกมันดีสุดๆไปเลยคือไก double นะผมอันหนักนิดนึง หกจุดห้าเจ็ด ปอนด์ แต่ว่าแบบพอกลายเป็นไกซิงเกิลปุ๊บเนี่ย ไกมันแบบโอ้โห นี่เป็นไกระดับที่สามารถใช้งานแข่งขันได้แบบไม่น่าเกลียดเลยนะฮะผมลองยิงปืนกระบอกนี้ไประดับหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลองยิงที่ห้านัดภายในแปดวินาทีหรือว่ายิงพยายามเร่ง speed ตัวเองปืนกระบอกนี้ยิงได้ค่อนข้างเร็วมากๆอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กลับเข้าเป้าได้เร็วด้วยก็คืออย่างหนึ่งคือสปริง recoil ซึ่งสปริง recoil อันนี้มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของเจ้าตัวปืนรุ่นนี้สปริง recoil มันเป็นยังไงสปริง recoil ของปืนกระบอกนี้ค่อนข้าง แข็งสปริง recoil แข็งระดับหนึ่งนะผมอันนี้ผมลองจับดูเนี่ยคือตอนจับครั้งแรกรู้สึกแบบเฮ้ย สปริง recoil มันควรแข็งขนาดนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมมองว่ามันน่าจะประมาณสิบแปดปอนด์บวกๆอ่ะเมื่อสปริง recoil แข็งอย่างนี้แล้วข้อดีสุดๆของมันเลยคือการ soft recoil เมื่อสไลด์วิ่งถอยกลับมานะผมรู้สึกว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันแบบยิงแบบ recoil มันค่อนข้างนุ่มมากๆเลยนะฮะ แถมเมื่อสไลด์วิ่งกลับไปนะผมทำเมื่อทำการกระแทกด้านหน้าเนี่ยเราทำการล็อกปืนให้อยู่นะครับผมตัวปืนเนี่ยมันจะค่อนข้างล็อกกลับเข้าที่เดิมได้อย่างรวดเร็ว แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ perfect ขนาดนั้น คือเมื่อสปริง recoil แข็งอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้าเราไปเจอกระสุนที่มันเป็นกระสุนที่มันแรงดันค่อนข้างต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก แอล อาร์ เอ็น ในบ้านเราเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนๆก็ตามแต่อย่างหนึ่งที่จะเกิดก็คือสไลด์มันถอยไม่สุดในบางครั้ง ปืนทำงานได้ปกตินะครับผมแต่ว่าสไลด์มันถอยไม่สุดจนถึงระยะที่เราสามารถ ระยะค้างสไลด์ในนัดสุดท้ายซึ่งเมื่อตอนผมลองยิงเนี่ยผมก็เจอปัญหานี้บ้างนะก็คือ ปืนมันยิงปกตินะผมไม่มีการขัดลำกล้องไม่มีอะไรเลยนะฮะแค่ว่าเจอปัญหาเมื่อกระสุนยิงนัดสุดท้ายไปแล้วสไลด์มันไม่ค้างนะฮะผมกลายเป็นว่าผมต้องบรรจุแมกกาซีนใหม่เข้าไปต้องทำการขึ้นลำใหม่ทีถึงจะทำการยิงต่อได้อันนี้ผมมองว่าแก้ปัญหาไม่ยากนะก็คือเราเปลี่ยนสปริง recoil ให้มัน ให้มันเบาลงก็แก้ปัญหาได้แล้วผมมองว่าไม่ค่อยเป็นปัญหาหลักอะไรถ้าใช้ลูกเป็นที่กระสุนที่มันแรงขึ้นหรือว่าใช้กระสุนแบบพวก เอฟ เอ็ม เจ เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเจอปัญหา มาพูดกันในส่วนของแมกกาซีนปืนกันดีกว่าตัวนี้เป็นแมกกาซีนแบบอลูมิเนียมบรรจุกระสุนได้สิบแปดนัดนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งของปืนแมกกาซีนแบบสไตล์แบบอลูมิเนียมแบบนี้เนี่ยคือทำให้มันค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะครับผม ก็คือปืนกระบอกนี้ปลดแม็กค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะผมพอเป็นแม็กอลูมิเนียมก็คือเราสามารถปลดได้ง่ายเสียบได้ง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมผมค่อนข้างชอบ mechanic ตรงนี้มากนะครับผมปลดง่ายเสียบค่อนข้างง่ายแมกกาซีนมีความทนทานระดับหนึ่งเลยนะครับผมสรุปจบกับเจ้าตัว Canik TP9 DA กระบอกนี้กันสักหน่อยดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆเลยปืนดูหน้าตาบ้านๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่าประสิทธิภาพการยิงทุกอย่างผ่านศูนย์ปืนนะฮะเป็นศูนย์แบบ คุณภาพสูงจาก Warren ไกปืนนะผมเรียกได้ว่าเป็นปืนสายหมกโดยแท้นะฮะไก double action ดีมากๆไก single action คม ลื่นคมสุดๆ แมกกาซีนให้มา สอง ชุดนะครับผมบรรจุ สิบแปด นัดเพียงพอต่อการใช้งานในเบื้องต้น มีรางด้านล่างสำหรับติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับผมใส่ไฟฉายใส่เลเซอร์เข้าไปเพิ่มได้นะครับผมก็เหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน หรือเจ้าหน้าที่ต้องการปืนสำหรับในการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงนักแข่งนะฮะปืนกระบอกนี้ผมว่าใช้แข่งได้ไหมผมว่าได้นะเป็นปืนที่สามารถนำไปแข่งขันได้อย่างไม่น่าเกลียดเลย ก็สำหรับปืน Canik TP9 DA กระบอกนี้ต้องขอขอบคุณทางห้างปืนเทพากรนะครับที่ให้หยิบยืมมาทำการทดสอบ ใครที่สนใจปืนกระบอกนี้นะผมก็สามารถติดต่อทางห้างปืนเทพากรได้เลย ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะผมสามารถพิมพ์มาได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับผมหรือใครที่สนใจของแต่งปืน Canik TP9 หรือต้องการข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถสอบถามมาได้ทางเพจ ActionGear Asia หรือว่าทาง ไลน์ แอด แอท ไซน์ ActionGear สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรไม่ชมกันอีกก็สามารถรอติดตามกันไว้ได้เลยนะฮะ